สาวกอัลติสต้องดูคลิปนี้พี่ๆวันนี้รุ้งพามาดูอัลติสโคตรสวยเลยบอกเลยสภาพโคตรดี เครื่องภายในโคตรแน่นบอกเลยนะพี่ๆราคาดีมาก ราคาแบบเบาๆ ถ้าใครสนใจอัลติส หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า อย่าพลาดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับรุ้งอีกแล้วในช่องรุ้งอัลติสรถมือสองนะคะ วันนี้รุ้งจะพาพี่ๆไปชม Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะพี่บอกเลยว่าสวยมาก มาในรูปแบบสีบรอนซ์แบบนี้เลยนะคะ น้องมาเป็นลุคสีบรอนซ์ที่สวยมากจริงๆค่ะคุณพี่ อ่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมด้านในและด้านนอกเลยว่าจะสวยขนาดไหนนะคะพี่ๆค่ะ อ่ะ ตัวนี้ขอบอกกันเลยน้องเป็น Toyota Altis New หนึ่งจุดหก จี ค่ะพี่ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นประมาณ แปดพัน บาทต่อเดือน พี่ๆท่านไหนสนใจอย่าพลาดนะคะพี่บอกเลยว่าโคตรสวยเลยคุณพี่ๆ เออ อ่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมกันที่ภายนอกก่อนเลยนะพี่ๆค่ะ ภายนอกมาดูกันที่ไฟก่อนเลย ไฟหน้านะคุณพี่ ไฟหน้าได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์สวยๆแบบนี้เลยนะพี่เงามาก เงามากจริงๆ พี่ๆท่านไหนชอบไฟเฉียวๆเงาๆนะพี่ลุงแนะนำเลยว่าสวยมากจริงๆนะคะ ดูเลยสวยมากๆเลยนะคะพี่รถคันนี้บอกเลยว่าไมล์ก็โอเคนะพี่แล้วก็รถสวยมากจริงๆ อ่ะมาดูกันที่กระจังหน้าก่อน กระจังหน้าได้เป็นสีบรอนซ์นะคะพี่สีเดียวกับตัวรถเลยบอกเลยว่าดีไซน์โคตรเรียบหรูดูแพงเลยพี่ โคตรเรียบหรูดูแพงจริงๆค่ะพี่ๆขาอ่ะเรามาดูกันที่นี่เลย กันชนหน้านะคะ กันชนหน้าจะได้เป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะพี่ๆค่ะ สวยๆแบบนี้ดำด้านแล้วก็ป้ายทะเบียนสีดำมันตัดกันได้สวยมากเลยพี่ๆเออ ป้ายทะเบียนคุณพี่ก็จะได้ป้ายนี้ด้วยนะคะ สี่สามศูนย์เจ็ดนะคะพี่ค่ะอ่ะเดี๋ยวเราพากันไปดูกันที่ด้านข้างนิดนึงอ่ะมาดูแก้มซ้ายให้เห็นชัดๆแบบนี้พี่ นี่ดู อันนี้แก้มซ้ายนะคะ คุณพี่ค่ะ ไม่มีรอยบุบเลยทั้งสิ้นนะคะ ดูสวยมากจริงๆอ่ะเดี๋ยวเราพาไปชมกันที่ตัวล้อนิดนึงอ่า นี่ล้อได้เป็นล้ออลลอยสีทูโทนนะคะ พี่ตัวนี้เป็นปีสองเออเป็นล้ออลลอยสีทูโทนเดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ พี่ๆค่ะ ดูเลยว่าสวยมากจริงๆ ขอบ สิบหก นิ้วนะพี่บอกเลยว่าพี่ๆท่านไหนชอบความที่แบบดูหรูดูสปอร์ตลุงแนะนำเลยคุณพี่ และยางปีใหม่มากนะคะพี่ยางปี สองพันยี่สิบสาม นี่ ยางปี สองพันยี่สิบสาม พี่ และได้ดิสเบรกหน้าหลังด้วยนะคะคุณพี่อ่าได้ดิสเบรกหน้าหลังสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ไปดูกันที่กระจกมองข้างนิดนึงค่ะคุณพี่ กระจกมองข้างได้เป็นกระจกไฟฟ้านะพี่ดูเปิดปิดไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวให้ในตัวเรียบร้อยแล้วนะพี่ๆบอกเลยว่าดีไซน์ดีมากเลิศมากอ่ะมาดูกันที่มือจับนิดนึง มือจับคุณพี่ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถ และมีเส้นโครเมียมตัดแบบนี้เลยบอกเลยให้ความหรูหราและลักชูสุดๆนะ อ่าไปะเดี๋ยวเราพาไปดูกันที่ด้านในนิดนึงนะคะ คุณพี่ โอ้โหพี่ด้านในกว้างมาก กว้างมากจริงๆ คุณพี่ดูเลย นี่ กว้างๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขาดู อ่า กว้างมากจริงๆ มาดูกันที่คอนโซลหน้าค่ะคุณพี่ คอนโซลหน้าพี่ๆจะได้เป็นแบบคอนโซลกว้างๆแบบนี้มาในดีไซน์สีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆขาแล้วก็นี่ตัดสลับด้วยสีครีมค่ะคุณพี่ บอกเลยว่าโคตรสวย โคตรสวยจริงๆ อะดู โหพี่ฟังก์ชันครบนะ ด้านในไม่อยากกระซิบเลยอ่ะแล้วก็มีช่องเก็บของอยู่ที่ประตูด้านข้างให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่พักเท้าคือกว้างมาก กว้างมากจริงๆนะคะพี่ๆอ่ะเดี๋ยวเราไปที่โซนถัดไป มาดูกันที่ด้านหลังนิดนึงค่ะคุณพี่ด้านหลังกัน อ่า อันนี้คือด้านหลังของเขานะคะพี่ดู ด้านหลังคือสวยมาก ดู feel แบบเธอเป็นลูกคุณหนูเธอเป็นลูกคุณนายเลยคุณพี่อะ เบาะหนังสีครีมเหมือนกับด้านหน้าสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ ที่พักเท้าคือกว้างมากๆ โอ้โห สวยมากจริงๆนะคะ และด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับที่เสียบสาย ยู เอส บี นะคะ อยู่ตรงนี้เลย นี่ ที่เสียบสาย ยู เอส บี อยู่ตรงนี้เลยนะสำหรับพี่ๆคนไหนนะคะ ที่เดินทางตอนกลางคืนนะ แล้วแบบหรือว่าเดินทางไกลๆอะไรอย่างเงี้ย สามารถแบบเวลาแบตหมดก็ชาร์จแบตได้เลยนะคะพี่อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่ไฟท้ายนิดหนึ่ง ไฟท้ายคุณพี่จะได้เป็นไฟท้ายแบบนี้เลยนะคะ เป็นไฟท้าย แอล อี ดี สวยๆเลยนะคะพี่แดงๆแบบนี้เลยชัดๆแบบนี้เลยค่ะคุณพี่สวยมากจริงๆ สวยมากจริงๆนะคะ พี่แล้วก็มีเส้นโครเมียมตัดแบบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ขาป้ายทะเบียนบอกแล้วนะคะ คุณพี่ป้ายทะเบียนคุณพี่ก็จะได้ป้ายนี้เลย สี่สามศูนย์เจ็ด นะคะ พี่บอกเลยว่าเลขสวยนะ เลขสวยนะ สี่สามศูนย์เจ็ด อ่ะเดี๋ยวเราพากันไปดูที่ด้านหลังนิดนึงนะคะ ปึ้ง อ่า อันนี้ด้านหลังนะคะ คุณพี่ ด้านหลังสวยๆแบบนี้เลย กว้างๆอย่างนี้เลยนะคะ พี่คะ ด้านหลังถือว่ากว้างมาก แล้วก็มียางอะไหล่ครบถ้วนนะคะ พี่ เดี๋ยวญาติเปิดให้ดูนิดหนึ่ง อ่ะ ปึ้ง ยางครบๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ดู ยางยังดูใหม่มากอยู่เลย พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ แล้วก็นี่ ให้ดูตรงนี้นิดนึง เอ่อ อะไร ยางมะพร้าวสีครีมแบบนี้นะพี่ บอกเลยว่ารถไม่มีการทำสีมาแน่นอนนะคะ พี่ ไม่มีการแบบบุบชนมานะคะ พี่ เพราะว่า นี่ทางมะพร้าว นี่ยังอยู่แบบนี้เลยนะคะ อึ๊บ มา ดูโซนต่อไปกันดีกว่า ขออนุญาตนะคะ ปึ้ง อ่า นี่ให้ดูใกล้ๆ เอ้ยไกลๆขออภัยให้ดูไกลๆอีกนิดนึงพี่ดู สวยมากจริงๆ ทั้งด้านหลังด้านหน้านะคะ สวยมากแล้วก็เหลี่ยมอะไรเหลี่ยมมุมอยู่ครบเรียบร้อยนะคะ อ่าเดี๋ยวเราพาไปกันที่นี่เลย ที่นั่งฝั่งคนขับคุณพี่ มาโหพี่กว้างมาก ดูที่นั่งฝั่งคนขับกันชัดๆเลยคุณพี่ โห ขออนุญาตค่อยๆแพลนนะคะ ค่อยๆแพลนนะคะคุณพี่ ดู พี่ๆดูที่นั่งมันกว้างมากจริงๆนะคะ อ่ะ เรามาที่จุดแรกเลย ปุ่ม push start นะคะพี่ตัวนี้ปุ่ม push start จะอยู่ให้ทางขวานะคะ เรียบร้อยแล้วเลยพี่ๆ ไม่ต้องแบบงมหากุญแจกันเลยทีเดียว เอ๊ะเอ๊ะแวบให้ดูเลขไมล์อุ้ย เดี๋ยวขออนุญาตนะพี่ ไมล์น้องจะบอกเลยว่าไมล์สวยมาก ไมล์เป็นเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์สองสามนะคะ คุณพี่ค่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์สองสามไมล์ถือว่าน้อยนะพี่เอามาหารดูดีๆไมล์น้อยมากจริงๆนะคะอ่ะเรามาดูที่ปุ่มนี้เลย ปุ่ม Traction Control ด้านข้างคนขับมีกระจกออโต้หนึ่งบานนะคะพี่คือแบบ ออโต้หนึ่งบานแล้วควบคุมได้ทั้งหมดสี่บานเลยนะคะพี่ค่ะบอกเลยว่าดีไซน์สวยมากจริงๆ ที่เปิดปิดกระจกไฟฟ้านะคะ จะอยู่ตรงนี้นี่ เปิดปิดกระจกไฟฟ้าจะอยู่ตรงนี้เลยนะคะพี่ขาแล้วก็พวงมาลัย มาดูที่พวงมาลัย พวงมาลัยพี่ๆจะได้เป็นพวงมาลัย multifunction สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction ที่หุ้มหนังสีดำแบบนี้เลย หน้าจอกันดีกว่า หน้าจอคุณพี่ได้หน้าจอแยกมาเรียบร้อยแล้วนะคะพี่แบบนี้เลยนะ แล้วก็มีเอ่อที่ใส่ซีดีนะคะ ฟังวิทยุได้ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะพี่ แล้วก็แอร์เป็นระบบ manual นะคะพี่กดหมุนอยู่ด้านล่าง เออ แล้วก็นี่ค่ะ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที นะคะพี่สีเทาๆ สวยๆ แบบนี้เลย คอนโซลกลางถือว่าสวยมาก คอนโซลกลางเป็นคอนโซลกลางที่แบบ เป็นสีดำเงาอ่ะพี่มันตัดสลับกันได้ดี มีช่องเก็บแก้วน้ำให้สองอันนะคะพี่แล้วก็มีที่เก็บของเล็กๆให้ด้านข้างอ่าเบาะหนังคือสวยมากเบาะหนังสีเบจสีครีมนะคะพี่ดู อ่าแล้วก็ กว้างมากเลยนะ ด้านล่างอ่ะที่พักเท้าคือกว้างมากอ่ะมาดูกันด้านหน้าให้ดูอีกรอบชัดๆเลยว่ามันสวยแค่ไหนคุณพี่ ให้ดูอีกรอบว่ามันสวยแค่ไหน ดูเลยอ่ารถสวยๆแบบนี้น้อง Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม ห้า นะคะพี่ๆ หรือว่าพี่ๆ สะดวก add ไลน์เป็น add ไลน์ก็ได้นะคะ R U N G R A W E E สองศูนย์ศูนย์สี่ นะคะ วันนี้รุ้งต้องขอลาไปก่อนแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ พี่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ